สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับลิมิตค่าอนันต์ที่จุดอนันต์นะครับ สองอันที่แล้วนะครับอันแรกเลยเป็นลิมิตค่าอนันต์นะครับ ที่จำนวนจริงเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ลิมิตที่เป็นจำนวนจริงที่จุด ที่เป็นอนันต์นะครับ ก็มี2หัวข้อละอันนี้เป็นค่าอนันต์ทั้ง2 part นะครับอนันต์หรือ infinity คือสิ่งเดียวกันเนาะเช่นลิมิตของ x กำลัง3นะครับเมื่อ x เข้าสู่ infinity เนาะดูจากรูปนี้นะครับยิ่ง x มีค่ามากค่าของ x กำลัง3ก็ยิ่งมีค่ามากแบบ ไม่มีขอบเขตบนตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น infinity นะครับแต่ถ้าเป็น gx เท่ากับลบ x กำลัง3เป็น กราฟรูปนี้นะครับยิ่ง x มีค่ามากนะครับอันนี้ก็จะติดลบ ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะ ถือว่า โดยที่ไม่มีขอบเขตล่างตัวนี้ก็จะลิมิต เข้าสู่ ลิมิตเป็นลบ infinity นะครับแต่ขนาดเดียวกัน x เข้าสู่ลบ infinity ก็ได้นะครับเช่น x กำลัง3นะครับเมื่อลิมิตเข้าสู่ลบ infinity ยิ่ง x มีค่าเป็นลบมากนะครับตัวนี้ก็ gx ก็ยิ่งเป็นลบยิ่งยิ่งขึ้นโดยไม่มีขอบเขตล่างตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็นลบ infinity ในทางตรงกันข้ามถ้า gx เท่ากับ ลบ x กำลัง3 x มีค่าติดลบ เยอะๆนะครับตัวนี้มันก็จะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆแบบไม่มีขอบเขตบนตัวนี้ก็จะเท่ากับ infinity นะครับ ตามนิยามเลยนะครับ ผมขอพูดแค่นิยามเดียวนะครับนิยามอื่นก็จะมีส่วนคล้ายๆกันลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับ infinity ก็ต่อเมื่อนะครับ ทุกๆค่า m มากกว่า 0 ตัวนี้มองเหมือนกับเราต้องการที่จะมีขอบเขตกั้นนะครับ แต่ว่าจะมีค่า n มากกว่า 0 นะครับ คือตั้งแต่ค่า n ตั้งแต่ x มากกว่าเท่ากับ n นะครับ f(x) มันจะทะลุ ค่า m เสมอเลยสำหรับทุก x มากกว่า n ดังนั้นก็คือไม่มี n ไหนที่มากั้นได้นะครับ ถ้า โทษไม่มี m ใหญ่ไหนที่มากั้นได้ถ้า x มีค่ามากพอนะครับตัวอย่างเช่น ใน รูปนี้นะครับ f(x) รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถ้าเรากำหนด m ตรงนี้นะครับผมกำหนด n ตรงนี้ปรากฏว่า ทุก x ที่มากกว่า n นะครับมันจะมีค่ามากกว่า m เสมอนะครับ หรือแม้ว่า ตัวนี้จะกำหนดค่า m ใหม่นะครับค่า m ใหม่มาอยู่ตรงนี้เราก็ขยับ n ใหม่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้ไม่ว่า x ที่มากกว่าค่า n ตัวนี้นะครับมันก็จะมากกว่า m เสมอ นะครับ ทฤษฎีบท ถัดไปนะครับ อันนี้จะ ผมอาจจะพูด ไม่เป็นคณิตศาสตร์แบบเคร่งครัดนะครับ เราสามารถที่จะมองในลักษณะของคล้ายๆกับจำนวนจริงได้ นะครับ แต่ว่าในคลิปหน้าจะมีตัวที่มองเหมือนจำนวนจริงไม่ได้นะครับต้องแยกแยะตัวอย่างเช่นลิมิต x กำลัง n นะครับเมื่อ x เข้าสู่ infinity ตัวนี้เท่ากับ infinity แล้วก็มองเหมือนกับ infinity ยกกำลัง n นะครับ มันก็จะออกมาเครื่องหมายยังเป็นบวกนะครับตัวนี้ข้อหนึ่งหรือจริงๆใช้ได้กับทุก จำนวนจริงบวกเลยนะครับแต่ถ้า ลิมิต x กำลัง n เมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity นะครับเรามองเป็นลบ infinity ยกกำลัง n ถ้า n เป็นคู่นะครับ n เป็นคู่ลบยกกำลังคู่ก็กลับมาเป็นบวกตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็น infinity แต่ถ้า n เป็นคี่ได้เครื่องหมายเดิมนะครับ คราวนี้เรามาดู ลิมิต f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับ a ลิมิต gx เท่ากับเมื่อ x เข้าสู่ infinity เท่ากับ i นะครับ a ตัวนี้ของเรานะครับเป็นจำนวนจริงไม่รวมศูนย์แต่บางข้อ จริงๆรวมศูนย์ได้นะครับ สำหรับ i จะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ได้นะครับในการลิมิตของ fx กับ gx นะครับ ในทฤษฎีบท 2.3.4 นี้ผมจะไม่พูดคำว่า x เข้าสู่ infinity นะครับให้เราเข้าใจกันตามนี้นะครับเครื่องหมาย มันก็ยังได้เหมือนกับลิมิตของ gx นะครับขึ้นอยู่กับเครื่องหมายบวกลบข้างหน้านี้นะครับ คือ ลิมิตของ fx ไม่ได้มีผลเลยนะครับสิ่งที่มีผลก็คือเครื่องหมายบวกลบตรงนี้ ในการคูณก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็infinity นะครับมันไม่มีผลกับการที่เอาจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์เอามาคูณนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนนะครับถ้า a มากกว่าศูนย์ ก็ยังเหมือนกับลิมิตของ gx แต่ถ้า a น้อยกว่า0นะครับลิมิตมันจะเครื่องหมายตรงกันข้ามกับของ gx ถ้าเป็น fx ส่วนด้วย gx ลิมิตของมันจะเป็น0นะครับ เรามองเหมือนกับตัวนี้เอาจำนวนจริงนะครับ ไปหารด้วย infinity หรือลบ infinity มันจะได้0นะครับ แต่ถ้าเอา gx ตั้งหารด้วย fx นะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของ a นะครับ ในทฤษฎีบท 2.3.4 นะครับ ไอ้ตัว x เข้าสู่ infinity นี่สามารถเปลี่ยนเป็น x เข้าสู่ลบ infinity ได้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนคือเปลี่ยนให้เหมือนกันทั้งทฤษฎีนะครับ โอเค ตัวนี้ในการถอดรากที่ n ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้า n เป็นคี่นะครับ ตัวนี้ i ของเราจะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ได้นะครับ เหมือนกับเรื่องของจำนวนจริงเหมือนกัน ยังได้กลับมาเป็น i แต่ถ้า n เป็นคู่นะครับ ตัวนี้เราต้องระวังข้างในนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับเฉพาะที่ i ของเราเป็น infinity เนาะต้องเป็นบวกเนาะถอดรากที่ n นะครับ โดยที่ค่าลิมิตของมันก็ยังเป็น infinity นะครับ คราวนี้ gn ยกกำลัง infinity นะครับ g ยกกำลัง nx นะครับ โทษเมื่อกี้บอกยกกำลัง infinity เนาะ g ยกกำลัง n นะครับ โดยที่ n เป็นจำนวน นับนะครับ ตัวนี้มันก็เป็น i ถ้า n เป็นคี่นะครับ ก็คือ infinity ยกกำลังคี่ก็ได้ infinity หรือลบ infinity ยกกำลังคี่ก็ได้ลบ infinity นะครับ แต่ถ้า n เป็นคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ยังได้กำลังที่เป็นมันก็จะได้ตัวที่เป็นจำนวนบวกก็คือ infinity นะครับ คราวนี้อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นได้ไม่ยากว่าตัวนี้ได้ infinity ตัวนี้ได้ลบ infinity ตัวนี้เนาะเหมือนลบ infinity ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ infinity หรือพูดตามหลักคณิตศาสตร์อย่างเคร่งครัดนะครับ ก็เพราะว่าจากข้อนี้นะครับ จากข้อนี้จากข้อ 2 นะครับ แต่ว่าเราพูดอธิบายทำนองนี้มันจะเร็วกว่านะครับ ลบ infinity ยกกำลังสามได้เครื่องหมายออกมาเป็นลบนะครับ ลบ infinity สำหรับ 2.3.6 นะครับ คราวนี้นะครับ ลิมิตของ f(x) นะครับกับลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าสู่ infinity ซึ่งผมจะละคำนี้ทั้ง ทฤษฎีบทนะครับ เท่ากับ i และอีกตัวเท่ากับ j นะครับซึ่ง i อาจจะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ได้ j จะเป็น infinity หรือลบ infinity ก็ได้นะครับสลับกันก็ได้นะครับ ลิมิตของ f(x) gx จะเท่ากับ infinity ถ้า i และ j เท่ากับ infinity ทั้งคู่นะครับ ก็เหมือนกับเรามองว่า infinity บวก infinity ก็น่าจะเป็น infinity นะครับแต่ถ้า i กับ j เป็นลบ infinity ทั้งคู่เนาะ เอามาลบ infinity กับลบ infinity ก็ได้ลบ infinity นะครับทีนี้ลิมิตของ f(x) กับ gx ก็ขึ้นอยู่กับ มันก็จะอาจจะเป็น infinity หรือลบ infinity ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของ i กับ j นะครับถ้าเครื่องหมายเดียวกันมันก็จะได้ออกมาเป็นบวกนะครับถ้าเครื่องหมายอย่างลบอย่าง ลบ infinity กับลบ infinity นะครับแต่ถ้าเครื่องหมายสลับกันนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นลบ infinity นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับจำนวนจริงนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปหน้านะครับมันก็จะมีสิ่งที่มีความแตกต่างจาก จำนวนจริงอยู่บ้างนะครับตรงนี้จะต้องแยกแยะเพื่อไม่ให้ มีปัญหา กับ เมื่อกี้เครื่องคอมเสียนะครับก็ ขอ คลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับเครื่องคอมนะครับ สวัสดีครับ